สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มอีสานใต้ครับรถขุดบุรีรัมย์ วันนี้มาดูงานสระครับ รวมตัวทีมงานครับ มีแบ็คโฮ2 คันครับ ขุดสระถมที่ครับ ถมสวนทุเรียนครับน้ำท่วมครับ วิ่งได้2-3 วันแล้วครับ ตอนนี้กำลัง ทีมงานกำลังสูบน้ำเข้ารถครับ นี่ครับสระ น้ำก็ เหมือนขุดโดนท่อประปาเลยครับ น้ำใสมาก อันนี้กำลัง เติมน้ำเข้ารถน้ำครับไปรถถนนครับ เพียงก็ เติมน้ำมันเพิ่งเสร็จครับ อันนี้ก็ รถในทีมงานก็8 คันนะครับ แบ็คโฮ2 ตัว ก็ขุดสระเนี่ยขนาดสระก็ใหญ่พอสมควรครับ แต่ขุดเจอตาน้ำครับ <laughs> มาดูขนาดสระกันครับ นี่ครับป๋าหมื่นครับ มือเนี่ยครับ ป๋าครับ70ยังเก๋าครับ ซิงไฮเทค165ครับคันนี้ รถด่วนประจำทีมงานครับคันนี้ป๋าหมื่น เมื่อวานนี้อีกคันหนึ่งนี่ทำถนนนะครับอีกคันหนึ่งก็ ขุดสระครับ คันหนึ่งขุดสระคันหนึ่งทำถนน นี่ครับ โอ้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  รถเป่ายังไม่ไหวแล้ว เอาครับ ป๋าหมื่นจะถอยเอาดินนะดูป๋าหมื่นถอยเอาดินครับ นี่ครับ เอาถอยไปไหนอ่ะ <laughs> อ๋อย่ำถนนครับ ป๋าหมื่นบอกเดี๋ยวย่ำถนนให้ครับรถแรง รถด่วนประจำทีมงานครับ เนี่ยฮะ ป๋าหมื่น หจก.หมื่นวาปีครับคันนี้ เนี่ยครับขนาดสระ ก็ ลอกเอา หน้าดินที่แห้งนะครับโอ้ป๋าหมื่นเบิ้ลรอบตัดโชว์แล้วครับเนี่ย เนี่ยฮะ มีการโบก ให้ พี่เก่งครับ สระนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ก่อนนี่ที่น้ำบอกนี่เพราะว่า ตรงนี้เคยเป็นสระมาก่อนครับ แล้วถมไปหลายปีแล้ว ขุดมาก็เลยเจอน้ำเลย นี่ครับ ทำแนวทำลายไว้แล้วครับ ไกด์ไลน์ไว้แล้วพี่เอียง เอาถอย วันหนึ่งนี่8 คันนี่ระยะวิ่งนี่ ไปนี่6 กิโลนะครับ ประมาณ6ครับ ขาไปนะครับ ไปกลับก็12ครับ รถ8 คันนี่วันหนึ่งนี่ได้ประมาณ200ขึ้นทุกวันครับ เพราะว่าแมคโครไม่ได้จอดรอครับทันรอบกันพอดีครับ ทางก็วิ่งง่ายครับ ก็ขอบคุณไปยัง เจ้าภาพนะครับ บ้านน้อยๆครับที่เรียกใช้บริการรถขุดทีมงานเสงี่ยมทรัพย์ครับ วันนี้ก็มารวมตัวครับ อ้าวถึงคิวป๋าหมื่นแล้วครับ เนี่ยครับ70ยังเก่าครับ โอ้น้ำนี่ออกเรื่อยๆครับต้องสูบออกครับ ไม่สูบไม่ได้ ไม่งั้นได้จอดรอแมคโครแน่นอนครับ แมคโครจอดรอแซดำครับ นี่ครับ ตั้งสูบรอเลยครับ โอ้จากเสียงอย่างดอก การยุด ฝั่งนี้ก็ ลอกเอาหน้าดินไป หมดแล้วฮะ ก็เหลือแค่ ทำถนนครับ ทำยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ก็ วันนี้มา ให้รับชมเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ